อยากมีโชคลาภก่อนสิ้นปีให้ขอพรแบบนี้สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ขอพรและมักจะสมหวัง เพราะเหตุนี้ค่ะ ซึ่งทุกท่านยังไม่ทราบ เพราะยังมีมานะทิฐิในตัวอยู่มาก บางท่านอธิษฐานขอพรแล้วสมหวัง บางท่านอธิษฐานขอพรแล้วไม่สมหวังนี้ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า ผู้ที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ยิ่งใหญ่ ยิ่งคมชัด และความสุข สมดุล ระหว่างสามเหลี่ยมบนล่าง ยิ่งดี ยิ่งส่งผลแก่เจ้าของมือนี้ดีมากๆ มีหมอดูนักพยากรณ์ทำนาย เรื่องลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนี้เยอะมากมาย ส่วนใหญ่ก็จะบอกไปในทางเดียวกันหมด เมื่อชาติก่อนท่านคือ เหล่าเทพเทวดา พรหม อินทร์ ท่านคือคนที่ปฏิบัติธรรมมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน จนเกือบสำเร็จค่ะ แล้วก็ตายไป ท่านมีโอกาสได้ไปเกิดเป็นเทวดา หรือพรหม อินทร์ ก็ได้ แต่ท่านไม่ต้องการที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติ และได้ให้คำสัญญาหรือปวารณาตนเองไว้ว่า ชาตินี้จะมาปฏิบัติธรรม สานต่อยอดจากชาติที่แล้ว ให้ได้บรรลุธรรม เป็นชาติสุดท้ายค่ะ ลายมือกากบาทกลางฝ่ามือจึงเกิดขึ้น จากกรรมดีและกรรมไม่ดี เมื่อชาติที่แล้วเป็นตัวกำหนด บางตำราบอกว่า เป็นอุปสรรคและล่มจม เมื่อท่านมาเกิดในชาตินี้ จึงมีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอุ้มกันตามมาด้วย ท่านจึงมีนิสัยจิตใจดี มีเมตตา ชอบทำบุญปฏิบัติธรรม ศึกษาธรรมะ ชอบอิสระ ชอบสันโดษ มีเหตุ มีผล เข้าใจในสัจธรรมของชีวิต ชอบที่จะสอน และให้ความคิดที่ดีกับทุกๆคน เป็นผู้มีจิตใจหนักแน่น และจุดยืนของตนเองอย่างชัดเจนค่ะ ดังนั้นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจึงเป็นเทวดา พรหม อินทร์ จากสวรรค์ลงมาเกิดค่ะ เพื่อมาสร้างบุญบารมีให้กับตนเอง ชอบช่วยเหลือคน มีพระเกศ เทพ เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพนับถือ คุ้มครองอยู่ค่ะ จึงทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย ผ่านอุปสรรคหลายๆต่างๆมาได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มักมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างเหลือเชื่อ เหมือนท่านมีองค์เทพ มีลางสังหรณ์ มีสัมผัสพิเศษแม่นยำอย่างเหลือเชื่อค่ะ แต่เนื่องด้วยคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนมากมักลืมอดีตชาติของตนเอง ลืมสัญญาธรรมดังกล่าวนั้นแล้ว ใช้ชีวิตแบบตามมีตามเกิด ตามปกติ ปุถุชนทั่วไป จึงก่อให้เกิดผลกรรมตามมา ทำให้พบเจออุปสรรค บททดสอบในชีวิตต่างๆมากมาย แต่ก็รอดพ้นมาได้ ดังนั้นการขอพรแก่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อยากให้สำเร็จ สมหวัง สำหรับคลิปนี้ ทางเรา Happiness Channel มีเคล็ดลับมาบอกดังนี้ค่ะ หนึ่ง อย่าบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ขอพรได้อย่างเดียว เพราะถ้าเราบนบานว่าจะให้สิ่งโน้น สิ่งนี้ ท่านจะไม่มีทางสำเร็จค่ะ เพราะการบนบานนั้นเป็นการติดสินบนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะไม่มีทางสมหวังอย่างแน่นอน ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองในตัวท่านนั้น แสดงว่าตัวท่านได้ถือศีลปฏิบัติธรรม เมื่อเวลาส่งผล สิ่งมหัศจรรย์จะดลบันดาลให้ท่านเองค่ะ สอง ในวันที่สิ้นหวังของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธรูปที่เรากราบไหว้บูชา เน้นนะคะว่าให้ขอพร แต่อย่าขออะไรที่เกินตัวเอง เพราะท่านจะไม่สมหวัง สิ่งที่ท่านได้มานั้นอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่มากมาย แต่ความหมายที่ลึกซึ้งมากกับผู้ที่ได้รับ มีความอิ่มปิติอย่างเหลือเชื่อค่ะ ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐาน จิตใจให้สงบนิ่งมากๆที่สุด และตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วขอพร และท่านจะสมหวัง แล้วตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอพร และพรที่ได้นั้นสมหวัง ท่านจะให้อะไรตอบแทน เช่น ข้าพรที่ข้าพเจ้าชื่อนี้นะคะ ก็บอกไปเลย ได้แล้วสมหวังดังใจปรารถนา ข้าพเจ้าจะสวดมนต์ทุกวัน เก้าวันติดกัน ตามที่พรที่ข้าพเจ้าได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ หรือนั่งสมาธิ หรือเดินจงกรม หรือนำเงินที่ได้มานั้น ไปทำบุญกับโรงพยาบาล กับศพไร้ญาติ หรือไปทำบุญโรงทาน เป็นอาหารสัตว์ หรืออะไรก็ได้ที่ท่านสามารถทำได้ด้วย สัจจะอธิษฐานของตัวท่านเองค่ะ อย่าผิดศีลนะคะ อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ห้ามผิดศีลเด็ดขาด ถ้าตัวเองตั้งใจตั้งสัจจะอธิษฐานอะไรไว้ ขอปฏิบัติให้ได้ อย่าผิดศีลห้าข้อเด็ดขาด อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเด็ดขาด จะไม่สมหวัง แต่ถ้าสมหวัง ผลกรรมนั้นจะส่งผลย้อนหลังตามมาได้ อย่าขอพรพร่ำเพรื่อนะคะ เพราะท่านเป็นคนที่มีการต่อสู้ด้วยตนเอง สู้ด้วยตนเองก่อนทุกครั้ง หรือไม่ขอเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดลบันดาลมาให้ท่านเองค่ะ เมื่อบุญที่ท่านสะสมมานั้น ส่งผลโดยที่ท่านไม่ต้องร้องขอ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ท่านทำบุญถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ ทำสมาธิ ท่านจะไม่ได้บุญที่เป็นรูปธรรมเลย เช่น จะไม่มีโชค จะไม่ประสบความสำเร็จมากมายนัก แต่ท่านจะได้รับผลเป็นนามธรรมค่ะ เช่นจะได้บุญบารมีเพิ่มพูนขึ้นแทน เพื่อก่อให้เกิดปัญญา ให้ได้รู้แจ้ง แห่งสัจธรรมของชีวิต ที่สุดแห่งการพ้นทุกข์ค่ะ สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ